คนไทยที่มาทำงานที่เกาหลีเดือนเดือนหนึ่ง ถ้าใช้เงินเกาหลีและคิดเป็นเงินไทยมันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง นี่ยกผมเป็นตัวอย่างเนาะ ผมไม่รู้ผมจะไปยกใครเป็นตัวอย่างเนาะ ผมนี่แหละ เดือนเดือนหนึ่งผมใช้เงินเกาหลีประมาณ 500,000 วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 นี่แหละครับ ประมาณนั้น หนึ่ง ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะ ประมาณ 35,000 บาท เอ้ย 35,000 วอน <laughs> สอง มันก็จะมีค่ากับข้าวเนาะ ค่ากับข้าวถ้าเราซื้อมาเองอะ ราคา ถ้าเราซื้อผักซื้ออะไรพวกนี้มาทำอะ ราคามันก็จะถูกลงเนาะ ค่าช้อปปิ้งเนาะ ผมชอบสั่งของจากแอปมา เดือนหนึ่งที่ผมสั่งของก็ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 วอนประมาณนั้น ต้องได้จ่ายทุกเดือนเลย คือค่าเหล้าค่าเบียร์เนาะ ผมตี๋ไปเลยค่าเหล้าค่าเบียร์เดือนหนึ่งของผมนี่ประมาณ 101,000 102,000 เนี่ย ประมาณ 2-3,000 บาทไทยนี่แหละ ค่า สำหรับสายตื๊ดหรือสายปาร์ตี้ที่ชอบไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กัน อันนี้นี่ ผมตี๋ให้ไปเลยเดือนละล้านนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 22,000 23,000 นี่แหละครับ ประมาณนั้นแหละ โอ้ ไอ้รายนี้นี่ใช้จ่ายเยอะ <laughs> ถ้ามันก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาก็บ่ชอบ อย่าไปซีเรียสมัน ใช้ชีวิต